เออ สวัสดีค่ะ ไปหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้ฮะ
มื้อนี้เฮาสิไปไสแม่
ไปหาหน่อไม้
เอาปากเป็นหยังอะนะ
เจ็บปาก
เจ็บปากเลยใส่ยาเล่บ่
โยเอาลายยาเล่ใส่
เอาไปพาพี่น้องไปใส่เครื่องมือหา มื้อนี้ก็สิพากันหาหน่อไม้นะครับพี่น้อง แม่โชว์เครื่องมือเขาเนี่ย เสียมดิ
เสียมเนี่ยนี่
กับหยัง อันใส่เด้อซะ
ใส่อัน
ไป โอเคครับ ไปกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเบิ่งกัน สิเอาหน่อไม้ไปหยังมื้อนี้
เอาไปแกง
แกงเนาะ ต้ม
แล้วเขาเอาหัวเขาอีกบ่คะ ลงคลิปบ่พอข้าว ไปทางไหนแล้วเขาว่า ต้มเที่ยงนะเฮ้ย มาหาหน่อไม้
เฮาก็มาถึงกอแล้วนะครับ ใส่แม่ พาพี่น้องไปเบิ่งดูค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะครับพี่น้อง ระวังตกได้ไหมเด้อ ครับดีเด้อ ระวังตก
อันนี้ก็เป็นปลายบ่ โอ้ย ให้ข่อยบ่ขุดเด้
ให้พ่อฮะ พ่อมาขุดไม่ได้หน่อนึงนี่ ใหญ่แม่ขุด หน่อขาวมีบ่
โอ้ มันใหญ่ได้นะไม้คือไม้
นี่ครับพี่น้อง มีหน่อนึง
ไม้ป่าโกนใหญ่
โอ้ย กูตาย โอ้ มันลื่นเฮ้ย ระวังตกเลยแม่เด้อ อันนี้ก็อีกอันนึง พ่อกำลังขุดเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิแกงหรือหยังแม่ แกงหรือต้มบ่
จักสิแกงจักสิต้ม บ่มีอันเหี่ยวมันเนาะเฮ้ย
มีได้เด้นี่ แหนงมันนี่ มีเด้นี่แหนงมัน
ใหญ่บ่
แหนงน้อย เจ้าใช้เป็นหยัง
เอาเผา
ตอนนี้
ย่ามมันเขาย่ามมัน
ตะเก่งกำลังขุดนะครับพี่น้อง ขาวๆอยู่
จังไหนมันสิหักเนาะมันเหรอ
เสียมมาละสิหักก่อน เอาลึกหลายไว้มันเกิดใหม่แน่ โอ้ งามขนาด ใส่พ่อโซ่เขาเนี่ย นี่ครับพี่น้อง หน่อมัน เดี๋ยวเอาใส่ถุง เอาไปแจกคนกลางบ้านพ่อแม่ แจก FC
นี่ค่ะ เฮ้ย หน่อมันทางนี้ หน่อมันทางนี้
ระวังตก
เจ้าสุกข่อยนะ
อย่าไปสุกแล้วแม่
สุกไม่ใส่ดิ
เจ้าซูนข่อยหานะ ข่อยยันล้มอยู่
เสาะดู หน่อขาว พี่ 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 มาพี่
เข้าบ่ได้แล้ว
นี่เข้าทางพี่ พี่ ยื่นไปเลย เจ้าโคตรเทพ ดีหาหน่อหนึ่งเอาไปสับเอาฮะ นั่นละ เข้าท่านละ น้ำปักเจ้าบ่เข้าอยู่แล้วพ่อ อยู่ย่าน
หน่อเขียวมันบ่
หน่อจักแล้ว หน่อเขียว หน่อเขียวหรือตาเต่า
ตาเต่ามันบ่
บ่แล้วเฮ้ย หน่อมันนี่แล้ว
ตาเต่า ไปบ่
ตาเต่ามันติ
ตาเต่า
หน่อมันนี่สะ ได้หน่อเดียวนะบ่เฮ้ย สองหน่อเนาะ
เอ้ย สองหน่อนะเบ้อ
โอ้ หน่อมันนั่นหา พ่อบ่ขุดเฮ้ย หน่อมันละเบ้อนี่ฮะ โอ้ เสียดายเด้ หน่อมันนั่นน่ะ ตอนนี้เราก็ได้หน่อไม้แล้วนะครับพี่น้องนี่ ประมาณสี่สองหน่อก็อีกเป็นแหนงตะเต่ามันของห้องแถวบ้านผมเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดหยังกินแม่
จักสิเฮ็ดหยังกิน
จะสิเฮ็ดหยังกินเอ้า
แกงคือต้ม ต้มนี่ละ
เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันให้แม่เฮ็ดนะครับ ผมก็สิซอยลาวเป็นลูกมือ เดี๋ยวหาปลาไปแกงใส่ก่อนเพาะ
บ่มี
อันนี้ก็เป็นโต่งครับ แถวบ้านนอก ห้องบ้านผมฮ้องแบบนี้นะ โต่งใส่ปลา แต่น้ำมันยังมาบ่หลายครับพี่น้อง มันเลยยังบ่ถึงนะครับ ยังบ่ล้นครับโต่งเลย ได้มื้อละโตสองโตครับ ปลาเข็งปลาค่อน้อย ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ แม่กำลังปอกหน่อไม้ วิธีการปอกหน่อไม้นะครับ
ก็ผักโอน โอเค ไม่เห็นเขาเฮ็ดกิน
เดี๋ยวปอกหน่อไม้เสร็จ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเอาปอกหน่อไม้ก่อนแป๊บนึง ผมซอยนี่ก่อน อ่ะ แม่ ตอนนี้เราก็มาจักหน่อไม้กันนะครับ มาซอย ซอยไปอ่อมครับพี่น้อง ตามสเต็ปไปเรื่อยๆ โชว์คะแนนซอยแนวใดฮะ อ๋อ
ซอยในนี่แหละนี่
จับแบบใด โอ้ นี่เป็นสูตรเจ้าเองเนาะ ใส่ถุงมือเฮ็ดหยังเนาะ
มันเจ็บมือทางนั้นนี่แหละ ว่าบ่ใส่มันก็ซักลงซักลงนี่แหละ
เอาเลยเลย จับไป เอ้า คือไอบาดนี้
โอ้ย ไอ ไอธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ แล้วไป
บ่ได้ไอโควิดดอก
เดี๋ยวให้แม่ผมจักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเตรียมเครื่องมาแกงครับพี่น้อง เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ เนาะแม่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน สั่งเจ้าจักแล้วเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้แม่กันเนี้ย ซอยแล้วแล้วครับ พ่อกำลังสีอ่อมนะ สีอ่อมแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเฮ็ดตามอีกขั้นตอนหนึ่ง อ่อมก่อนตอนสักชั่วโมงนึง
บ่ได้ปิด
โอ้ ตายโลด ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ อ่อมไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาให้มัน ใส่เกลือนำบ่แม่ ใส่เกลือนำนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่อีกรอบครับ ตอนนี้เราก็มาตำข้าวเบือนะครับ
แล้วแล้วตำข้าวเบือ
สิแกงหน่อไม้กับหมกครับพี่น้อง พ่อยังล่ะ
ปั่นยานาง
ปั่นยานาง แม่หายัง ผักอีตู่ กำลังเตรียมของนะครับพี่น้องเด้อ เสร็จแล้ว นี่นะครับ การทำหมกหน่อไม้ ตอนนี้พ่อกำลังตำอยู่ครับพี่น้อง ใส่ยัง หมูสับบ่ มันยังไข่มดแดงบ่นะ
ผักสะแงง สะแงง
มีซีอิ๊วเนาะ
อีตู่สะแงง
พอแล้วมั้ง
ใส่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ใส่แล้ว
อันนี้ใบตองนะครับ เอาไว้ห่อครับ บ่ได้ใส่หยังเลยติ
ใส่แล้ว ครบไปแล้ว
แม่นหยัง ไอ้
บ่มี
หอม
บ่มีอาหาร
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 อย่าดอก กินเพียวๆ แล้วแซ่บ ต้องกินอาหารเนาะ
บ่มักใส่
เออ
แซ่บ
แซ่บเนาะ โอเค ถ้าเป็นตอนห่อ แม่ อันนี้เป็นขั้นตอนหยังนี่ บอกพี่น้องเขาเนี่ย
บัดนี้แล้วก็เอามาหมก
โอ้ มาห่อ ห่อหมกเนาะ ห่อหมกเด้อครับพี่น้อง นี่ อันนี้หมกบ่ได้ใส่หมูนะครับ หมกแต่หน่อไม้อย่างเดียวครับ เพราะว่าพ่อบ่มักกินใส่หมู เฮาต้องวางผักอีเลิศอยู่ข้างใต้มันนำ ใครอยากกินก็ขอได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งให้ นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แกงสุกแล้วครับ แต่แม่ผมใส่เป็นเครื่องในนะ เครื่องในไก่ มีตับ มีไตมัน หมกหน่อไม้ดีวะ หมกหน่อไม้จะอยู่นี่ครับ สุกแล้ว เดี๋ยวสิแบ่งไปให้ญาติกินนำ นี่ครับ โอเคนะครับ